Deepal มีการปรับลดราคาแล้วในจีน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Deepal หรือว่าเฉินหลานนะครับ โดยล่าสุดทาง Deepal ในจีนนะครับ ก็ได้มีการปรับลดราคาถึง 10,000 หยวนนะครับของ Deepal S7 ในประเทศจีนสำหรับในประเทศไทยนะครับ ได้มีการปรับชื่อรุ่นของ Deepal S7 นะครับว่าเป็น Deepal S07 หรือ Deepal S07 นั่นเองครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะครับเป็นการร่วมมือระหว่างฉางอัน CATL และหัวเว่ย โดย Deepal OS นะครับสร้างขึ้นบน Harmony OS จากหัวเว่ย รวมถึงเวอร์ชั่นไทยนะครับก็มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อย โดยราคาของ SUV ไฟฟ้า Deepal S07 ซึ่งเป็นราคาการนำเข้าแบบ CBU นะครับ จะอยู่ที่ 1,399,000 บาท โดยจะมาพร้อมโปรโมชั่นและการรับประกันคุณภาพอาทิ รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปี ฟรี home charger พร้อมติดตั้ง ฟรีประกันภัยชั้น 1 2 ปี และดอกเบี้ย 1.38% สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของ Deepal S07 นะครับ เวอร์ชั่นไทยจะมีมาแค่ 1 รุ่นนะครับ ซึ่งจะไม่มีรุ่นย่อยอื่น โดยจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 258 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียม ternary หรือแบตเตอรี่แบบ NMC ขนาดความจุ 66.8 กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 6.7 วินาที ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลสุดนะครับอยู่ที่ 485 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับสูงสุดนะครับอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรงหรือ DC Fast Charge นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ 87 กิโลวัตต์ หลังจากที่ Deepal S7 นะครับมีการปรับราคาในจีนทำให้ช่วงราคาของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนใน Deepal S7 นะครับเริ่มต้นที่ 169,900 หยวนถึง 192,900 หยวน และสำหรับในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเรื่องของการปรับราคา ซึ่งถ้าหากมีข่าวคราวอัปเดตเพิ่มเติมนะครับทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Tech Thailand อย่าลืมวันนี้